ครูสอนไว้ตั้งแต่แรกเลยว่า ถ้ามันเป็นพันธะไฮโดรเจนบอนด์อ่ะมันมีแรงอย่างอื่นด้วยมันมีทั้งแรงไดโพลไดโพลแล้วก็แรงลอนดอนไงเห็นไหม สไลด์นี้ล้ำค่ามากนะ จบทักมาเอาไฟล์มา พิมพ์เอาไฟล์ พิมพ์เอาถ้าเอาไฟล์พิมพ์เอาไฟล์ในคอมเมนต์นี่แหละพี่จำได้นะพี่มาไล่ดูแชทอยู่ พี่ชอบเห็นพวกเราตอบดี อ่ะไปต่อ CH3Br กับ CH3Cl เขาบอกว่า CH3Br มีจุดเดือดสูงกว่า CH3Cl ถูกหรือผิด ข้อนี้เขาเฉลยว่าผิดอ่ะ อันนี้มันเกี่ยวกับค่า EN เนาะ ค่า EN เรียงตาม ฟลูออรีนมากกว่าคลอรีนมากกว่าโบรมีน มากกว่า LED เนาะ เพราะฉะนั้นถ้าฟลูออรีนมี EN สูง ขั้วสูง จุดเดือดก็จะต้องสูง จุดเดือดสูง เพราะฉะนั้นเทียบกันระหว่าง Br กับ Cl ใครควรจุดเดือดสูงกว่าพิมพ์มา Br พิมพ์ Br Cl พิมพ์ Cl Br กับ Cl ใครควรจุดเดือดสูงกว่าพิมพ์มา Br หรือ Cl ขั้วสูงจุดเดือดสูง พิมพ์มา Br หรือ Cl พิมพ์มา วันนี้เราจะเร็วกว่า3 ทุ่มได้ไหม มาแล้วหนึ่งคน ปามาแล้ว ปามถูก คนที่สองถูก TC ถูก คอปเตอร์ถูก คนอื่นพิมพ์มาพิมพ์มาพิมพ์มา วาถูกลูกนัดถูก ปานุพงศ์ พานุพงศ์ ถูกลูก ชื่อผิดขอโทษด้วยนะ ถูกเพราะฉะนั้น Cl มากกว่า Br เพราะฉะนั้นข้อนี้มันก็เลยให้ผิดไง ข้อสุดท้ายคือสมการการเผาไหม้สมบูรณ์ อาทิตย์แล้วจำได้ปะอาทิตย์ที่แล้วปะวะไม่ใช่อ่ะเพิ่งไลน์ไปไลน์ที่แล้วอ่ะ เขาบอกว่า C4 CH4 นะตืดตืดพี่บอกเลยว่าพี่เอามาให้เราแล้วอยู่หน้าถัดไปอ่ะ หน้านี้แคปไปแคปเสร็จแล้วพิมพ์เข้าใจไหมถ้าเข้าใจพิมพ์เข้าใจไหม ข้อสุดท้ายอยู่อีกหน้าหนึ่งพี่ตัดไว้ให้ละ แล้วพี่ผ่านนาทีแคปให้เสร็จนะ แคปเลย ไฟล์ที่ได้มันจะเป็นไฟล์เปล่าๆเนาะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมานั่งจดเอาเองเนาะเพราะฉะนั้นแคปเก็บไว้ดูครับ แคปเสร็จแล้วเข้าใจพิมพ์เข้าใจมาพี่ไปเลยนะ ถ้า มีคำว่าเข้าใจพิมพ์มาพิมพ์มาทุกคนพิมพ์มา แคปเสร็จยัง หนูว่ามาแล้วหนึ่ง นัดมาแล้วสอง ปาล์มสาม มี7คนน่ะคอปเตอร์สี่ ใครอีกมีใครอีกใครเข้ามาดูนี่สามารถพิมพ์ได้นะครับ เป็นเพื่อนๆพี่อะไรอย่างงี้ก็ดูได้นะ เฮ้ยเขาถือว่าเป็นแฟนเพจคนแรกๆของพี่เลยนะเขามาดูไลฟ์อ่ะ ห้า <laughs> จาก7คนเหลือ5คนละ โอเค5คนที่พิมพ์เข้าใจอ่ะเริ่ม สมการเผาไหม้สมบูรณ์ครับดูสมการง่ายมากใช้สูตรนี้D C 6อ่ะ CX HY บวกกับ X บวก Y ส่วน 4 ออกซิเจน ไปเป็น X คาร์บอนไดออกไซด์บวก Y ส่วน 2 H2O น้ำอ่ะทีนี้ ไอ้อันเนี้ยครั้งที่แล้วอ่ะพี่ก็แค่แจกสมการแต่พี่ไม่สอนใช่ไหม เพราะฉะนั้นพี่ก็เลยบอกว่าเฮ้ยพี่ต้องเอามาว่ะแบบข้องใจมา เร็วนะ x คือจำนวนของคาร์บอน เพราะฉะนั้น x เท่ากับ1พิมพ์ดิ y เท่ากับเท่าไหร่พิมพ์มา ส่วนนี้นะ ถ้า x คือจำนวนของคาร์บอน y คือเท่ากับเท่าไหร่ พิมพ์มาเร็วๆ ปาล์มถูก นัดถูก คนอื่น เท่าไหร่ดี พิมพ์มาพิมพ์มาพิมพ์มาจะได้เข้าใจเข้าใจ ถูก y คือ4ครับ ทันไหม y คือจำนวนของไฮโดรเจนใช่ไหม x เท่ากับ1 y เท่ากับ4อ่ะ ไปเป็นแก๊สออกซิเจนพี่จะเขียนตามสมการนะ เขาบอกว่า cx hy เพราะฉะนั้น c1 h4 บวกกับ x บวก y ส่วน4 x เท่ากับ1บวกกับ y 4ส่วน4ตรงนี้เป็น อะไรนะออกซิเจนใช่ไหม เพราะฉะนั้น4ตัด4ได้เท่าไหร่เนี่ยเราจะดุลหน้าออกซิเจนไว้ด้วยเลขอะไรครับพิมพ์มา ใช่ไหม นี่คือตรงนี้ เราจะดุลหน้าแก๊สออกซิเจนด้วยเลขอะไรดี ด้วยเลข ปามาละปามาละ ปานี้เน็ตเร็วเลยหรือเปล่า ถูก ปาผู้กินข้าวใช่ไหม สัญญาว่าจะกินข้าวให้เสร็จก่อนมาเรียนพี่ <laughs> ใช่ไหมน่าจะถูก ใช่เลข2ใช่ไหมวะ2นะ2นะไปต่อนะ เขาบอกว่าจะได้เป็น X คาร์บอนไดออกไซด์ X คาร์บอนไดออกไซด์ X นะ X เพราะฉะนั้นหน้าคาร์บอนไดออกไซด์เติมเลขอะไรดีครับ หน้าคาร์บอนไดออกไซด์เติมเลขอะไรดี หน้าคาร์บอนไดออกไซด์ X คาร์บอนไดออกไซด์เติมเลข เลข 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 จบมาถูก เลข1บวกกับ เขาบอกว่า y ส่วน2คือมวลของน้ำ เติมเลขอะไรดี หน้าน้ำ y ส่วน2เติมเลขอะไรดี พิมพ์มา เติมเลขอะไร เติมเลขอะไรลูก ปามาละ1คน นัดมาละ2คน วามาละ3คน ถูกเลข2มันมาจากไหนนะ มาจาก4ส่วน2ไงเท่ากับ2ถูกต้องมันก็เลยเป็นที่มาของสมการข้างบน อันเนี้ยเราเป็นการพิสูจน์ว่าสูตรของพี่ใช้ได้ทีนี้พี่จะให้เราดุลเอง เอา C2 H เท่าไหร่ H 8ก็ได้ฮะ เราบอกว่าไม่ได้เกิน 2 H 6ก็ได้นะ แม่งไม่เบสิกเลยเอา C3 โทษ C3 H8 แล้วกันอ่ะอันนี้เจอบ่อยหน่อย C3 H8 ครับ บวก O2 ไปเป็น CO2 บวก H2O x เท่ากับ3ใช่ไหม y เท่ากับ8พิมพ์มา ตัวเลขแรกเป็นเท่าไหร่ตัวเลขที่2เป็นเท่าไหร่3เป็นเท่าไหร่4เท่าไหร่เช่น1 1 1 1อะไรเงี้ยไม่ใช่หรอกไม่ใช่1 1 1หมด พิมพ์มาต้องพิมพ์เท่าไหร่ พิมพ์มาพี่ขอตัวเลข4ตัว พิมพ์มา เรียนกับพี่ต้องคิดนะ จะได้เข้าใจสิ นี่เรายังไม่ขึ้นหัวข้อที่1เลยนะ แต่มันเป็นความรู้ว่าที่พี่เคยสอนไปแล้ว คือพี่ภูเอ้าเจ้าอีฟ สวัสดีค่ะ อีฟกดไลค์ให้พี่ด้วย แชร์ไปแชร์ไป พี่ชอบให้เรียกพี่ภูมาละปามาละ1 5 3 2คนอื่นว่าไง5 3 2วะ เหมือนใบ้หวยนะแต่จริงๆเราไม่ได้ใบ้นะ คนอื่นว่าไง เลขแรกเป็น1ไม่เถียงหรอกอ่ะ1 1ชัวร์ พิมพ์มา3เลขหลังก็ได้อ่ะ3เลขหลังพิมพ์อะไรดี เอาว่ะมี1534ว่ะ มา ยังไม่บอกนะว่าเลขอะไรถูกนะ ตาม1534คนอื่นว่าไงครับคนอื่นที่มาดูแล้ว พิมพ์มา ใช้สูตรเนี้ย ใช้สูตรนี้ x ก็บอกละ y ก็บอกละ นัดตรงกับมา คนอื่นว่าไงคนอื่นว่าไง สองคน สามคน เท่าไหร่ดีครับดูสมการเท่าไหร่ดี 1เท่าไหร่ คนอื่นอยู่ไหม ว่ามา1534จะถูกหมดทุกคนหรือจะผิดหมดทุกคนเนี่ย มีคนอื่นไหมมีคนอื่นว่าไหมมีคนอยู่ไหม คอปเตอร์ยังอยู่ไหมซีทียังอยู่ปะ อะไรนะ พงพงอ่ะ พานุพงษ์เหรออยู่ไหม เท่าไหร่ครับ อ้าวไม่อยู่แล้วเหรอ อ่ะถูก1534ครับ คิดยังไงครับ ตัวนี้เป็น มา1534คิดเร็วนะข้อสอบมันไม่แบบเบสิกขนาดนี้นะ อ่ะ คิดยังไงเอ่ยมันคือ1บวกด้วยเท่าไหร่ครับ8ส่วน4เนาะ8ส่วน4ก็คือเท่ากับเท่าไหร่8ส่วน4ก็คือ2ถูกต้องไหม2บวก1ก็เท่ากับ3ครับใช่ตัวนี้เท่ากับ3ก็คือ1 3ใช่ไหมแล้วอันนี้เราบอกว่า พี่คิดผิดอ่ะ15เดี๋ยวผิดปะเนี่ยเราอ่ะพวกเราผิดปะเนี่ย15 13ไหม ใช่เปล่ามันหารด้วย4นะ x บวก y อ๋อพี่บวกผิดโทษ x คือโอโทษ x คือ3ก็ว่าอยู่3บวก2ออกเป็น5จริงขอโทษครับพี่บวกเลขผิดเอง เฮ้ย ใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งด่าใจเย็น ดูเลขดิ x เท่ากับ3เนาะ y เท่ากับ8ใช่ไหม8ส่วน4เท่ากับ2 2บวก3เป็น5โอเค ขอโทษ อ่ะไปต่อคาร์บอนไดออกไซด์ครับคาร์บอนไดออกไซด์คือ x x ก็คือ3ใช่ไหม ถูก น้ำคือ เท่าไหร่อ่ะ y ส่วน4 y ของเราคือ8เอ้ย y ส่วน2 8ส่วน2เท่ากับ4ครับ เพราะฉะนั้น1 5 1 5 3 4ถูกต้อง โอเคแสดงว่าทุกคนเข้าใจผ่านไหม ผ่านพิมพ์ผ่านมา พี่ไม่รู้ว่ามัน delay อยู่เท่าไหร่ ผ่านพิมพ์ผ่านมา จำไว้นะออกสอบแน่นอนเนาะ สมการการเผาไหม้สมบูรณ์เนี่ย เนี่ยสูตรมันเป็นแบบเนี้ย ไปต่อนะ ใครแคป ก็แคปไป แคปเสร็จแล้วพิมพ์ผ่านมา ไปต่อ อ่ะหัวข้อ